สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเที่ยวกับเมียวได้บายพัศวีนะคะค่ะ กินข้าวกัน เหนื่อย ค่ะ วันนี้ทำ เอ่อ ทอดชะอมกับไข่แล้วถึงก็ ทอดปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มแล้วถึงก็ อันนี้ปลาอะไรเขาเรียกปลาลังเคี้ยวทอดปลาลังเคี้ยวทอดแล้วก็ ผักเล็กๆหน่อยๆค่ะ กระลูกเนียงนก ไอ้ที่คาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำชุบค่ะ น้ำชุบ น้ำพริกกะปิค่ะกินเหล้าเหนื่อย ร้อน ร้อนบาดลวก ร้อนเสมอเลยมันนั่งกินข้าวในห้องกัน ร้อนมาก พัดลมเขาไม่อยู่ค่ะข้างนอกมาเปิดแอร์ร้อน ร้อนเนื้อเผื่อ เนียงนก อืม นี่แกงเลือจากแหลกว่า ปลาแน่งไก่ค่ะ กินไม่หมดแล้วก็แช่ตู้เย็นนะก็เอามาอุ่น วันนี้ไปร้านนัดมา ซื้อชะอมมา แล้วก็ทอด อยากกิน ร้อยจังปลาเค็มนี่ไม่เค็มเลย ปลาลังเคี้ยว ปลาลังเคี้ยวแดดเดียวร้อย ลูกเนียงหนกน้อยคำร้อน ไม่ได้ทำคลิปซ้ำวันแล้ว ขี้คลานร้อน อย่างไรก็กินในนั้น วันนี้ไปร้านนัดมาซื้อกับข้าวมาแช่ตู้เย็นไว้ ซื้อมาหลายอย่างเลยอัดตู้เย็นไว้ที่เดียวอาทิตย์หน้าค่อยไปเรา โปร่งไม่อยากออกไปไหนบ่อยๆนะอยู่โรคระบาดเยอะ ไอ้อะไรนะไอ้โคโรนาเนี่ย โควิดเนี่ย น่ากลัว ไปไหนเดี๋ยวนี้มันคนเป็นโรคจิตจะต้องพกเจลล้างมือตลอดเลยคือ ไปโดนอะไรฮิตก็ต้องล้างล้างล้าง ไม่ได้อันตราย พอเราแล่มันไม่เห็นไม่รู้มันมาตอนไหนไม่รู้มันมากับอะไรติดมากับอะไรไงซึ่งต้องระวัง ล้างมือให้บ่อยที่สุด ล้างกับสบู่ก็ได้กับเจลก็ได้ล้างมือให้บ่อยที่สุดเวลาออกไปข้างนอกพยายามอย่าไปจับอะไรหรอกเข้าปากกิน น่ากลัวอันตราย พอเป็นเหลวขาตรวจก็แพง เจ็ดแปดพันบางโรงพยาบาลก็เป็นหมื่นขาราคาตรวจ ไม่ใช่ทุกๆ ออกไปข้างนอกเลยเงียบเงียบ ต่างคนต่างกวนต่างคนต่างไม่กล้าออกข้างนอกอ่ะ เงียบนี่ ยิ่งในห้างเรายิ่งเงียบ เรียกว่าไปจ่ายขาบิน อินเทอร์เน็ตมาที่ห้าง ไปถึงตอนแรกว่าตั้งใจไปซื้อกระดาษทิชชู่ไปซื้อกับข้าวซื้อของใช้กัน ไม่กล้าเข้าเลย พอจ่ายบิลเสร็จก็คือลบเลย ไม่กล้าไปซื้อยอมมันซื้อลาดนัดพอลาดนัดอย่างน้อยก็มันเป็นที่โล่งนะเวลาหายใจให้อะไรมันก็ไม่ค่อยนั่นอันตรายสักเท่าไหร่ผมเป็นที่โล่งถึง ในห้างมันเป็นห้องแอร์ไงมันค้างอยู่ในนั้น ก็เลยยอมไม่ซื้อ ออกมาซื้อลาดนัดนะ ดาทิชชุงทิชชู่ก็หมดแล้ว ไม่รู้ตอนใด อีสงบโลกเนี่ย คนลำบากกันตายนะขายของก็ไม่ได้คนก็ไม่หันเดินคนไม่หันออกจากบ้าน ไม่ขาไม่ได้ลำบากมัวแต่เช้าทีขายของอืม ขายได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวค่าที่ต้องจ่ายไงทุกเดือนนะ ยุ่งกันใหญ่ ปลานี่ก็ร้อยค่ะ ก็เรียกปลาอะไรปลาถูกแขกนะ ปลาถูกแขกเด็ดเดียวร้อย อาหารพวกนี้แหละคืออาหารโปรดของ Phatsawi เลยค่ะ ไอ้นี่ของร้อยชอบ ชอบกินกับข้าวแบบนี้ ลูกเนียงนกน้อยๆได้แรงเดี๋ยวนี้ น้อยใหญ่สี่สิบห้าบาทไม่แพง ร้อนจนต้อง นี่ มากินข้าวในห้องนอนอ่ะ ร้อนมาก ได้เปิดแอร์ไง อย่างช่วยสักนิด ร้อนกินข้าวไม่ร้อน มุทิด ปีนี้สงกรานต์ก็ไม่มีนะเขาไม่จัดสงกรานต์นะ เขางดสงกรานต์ โรคนี้ถ้าระบาดกันสักปีนะว่าคนตายกันหมด ปักอะไรทำอะไรกัน ไม่เอ็มที่นี่ตักข้าวมาให้ยากเลย ข้าวหมดไปแล้ว ไม่ค่อยเอ็มเท่าไรที่แต่เดี๋ยวค่อยไปต่อรอบซ่องแล้วพอดีมันหมดขี้กันยกขึ้นไปตักข้าว โอเคค่ะ ไปก่อนเราคอยเจอกันไหมคลิปหน้าเราค่ะ ไปไหนก็ว่างๆตัวมางั้นอย่าลืมล้างมือล้างไม้ก่อนนี่อีไปได้กินนะ ลูกระบาดเยอะ ดูแลตัวเองกันดีๆ เจอกันไหมคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ